จากอดีตสู่ปัจจุบันครับ
ดู Mr.hotsia
Mr.hotsia เที่ยวสะใจ
ช่างฝีช่างฝีมือทหารรุ่น ยี่สิบเจ็ด อันนี้ตอนที่โรงเรียนช่างฝีมือทหารตอนที่รับจบปีสาม
อ่าแล้วไปรูปไหนต่อพี่
รับ อ่า
วิวัฒวิวัฒนาการ
หลังจากหลังจากจบหลังจากจบแล้วเนี่ยพ่อแม่ผมก็ทำนา พ่อผมก็ทำนาแล้วก็เก็บเงิน ก็ส่งลูกเรียน
อืม
เราต่อมาพอจบลูกนั้นปุ๊บเนี่ย ผมก็ไปอยู่บน นี่ตอนตอนที่เป็นช่างฝีมือทหารนี่ ตอน
อืม
เอ่อเลือกช่างเลือกอะไรเป็นอย่างนี้ก่อน
อืม
ตอนเป็นทหาร
อืม
แล้วพอจบจบช่างทหารรับปริญญาตรงนั้นใช่ไหมรับ วุฒิบัตรเสร็จแล้วก็เป็นทหารอากาศอยู่บน
อืม
นี่ตอนนี้นี่เป็นจ่าอากาศเอก ตอนนี้เนี่ยมาอบรมสรรพวุธ
อืม
ที่ก็มีเกี่ยวกับ ลูกระเบิดเครื่องบินอะไรเงี้ย
นี่ใครเนี่ย
และ
นี่ผมผมที่นี่ไงนี่คนที่มอบ ให้
back to the basic ครับ นี่คือปัจจุบันครับ
ยังยังยัง
<laughs>
นี่รับรับปริญญาตรี
อ่ะ รับขั้นตอนไปหน่อยนะ
วิทยาลัยครูอุบลราชธานี
อ๋อ
แค่นั้นเอง แล้วก็หลังจากนั้นก็ มาทำเว็บพอสเตียคือตัวอ้วนที่ยืนอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แค่นั้นเอง นี่ห้องพ่อห้องพ่อ
สู
ห้องเรือนเรือนเรือนนี้คนเรือนโบราณที่เป็นเรือนไทยไง นี่รู้จัก นี่พ่อ
พ่อสวัสดีครับ
พ่อทองอุยปันมณีนี่เมื่อคืนเราเล่ามาให้ นี่พ่อพ่อทองอุยปันมณีพ่อกินหมดแล้ว
หมดแล้ว พ่อกินหมดแล้ว
อ่าและนี่คือตา
อืม
ตานี่บ้านผมเรียกว่าแก่พ่อ
พ่อแก่
อ่าตาแก่พ่อ
แก่พ่อ
อ่าแล้วยายเรียกว่าแก่แม่ แก่แม่ แล้วก็นั่นก็เป็นปู่ ปู่คือพ่อของพ่อ อันนี้คือย่า
อ๋อวางวางตามลำดับเลยนะ
แม่แม่ของพ่ออ่า ปู่ย่าตายายพ่ออ่าและนี่คือ แม่ของปู่ย่าตาบ
อืม
แม่ของปู่ย่าตาบนี่เรือนนี้ ก็เป็นคือเป็นเรือนห้องโบราณบ้านโบราณจะเป็นเรือนอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็มีตู้โชว์อะไรที่
โอ้ โชว์กางเกงใหม่หน่อยพี่กางเกงพี่สวยมากเลย จริงๆ
จริงเหรอ
เออ
ตัวละพันห้าสิบบาทอันนี้คือกางเกงตัวนี้จะใส่ไปที่
ฟิตมากเลยนะ
ฟิตฟิต
มัน slim fit เหรอ
ไม่ดูดีนะ ไม่มันก็โอเคพอดีนะมันยืดนะ
อ่ะดูดูดูว่ามันยืดยังไงอ่ะพี่ลองดึงมันเนี่ย
เนี่ย คือผ้าแห้งเร็วซักสะบัดแห้ง
สลัดสามที
อืมแล้วผมก็จะไปไอ้นี่ด้วยไงไปฟิลิปปินส์
อืม
นนนนนนอยู่ออมสิน
ไหนพี่
อันนี้แบงก์ออมสินอะไรเงี้ย อันนั้นแหละ เป็นแม่ อันนี้ก็งานพี่สาวอะไรเงี้ย หมดแล้ว
กดออกเลยนะพี่นะเสร็จยัง โอเค
เสร็จแล้ว
ไปออกเดินทาง
ฝากอู่แล้วนะ
อะไรนะพี่
เปล่าว่าไม่สอบพี่ฝากอู่ไปแล้ว
ได้ครับได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์กันเอง
จัดไป
หมดยังพี่ แนะนำ
แล้วไป
ไป เดินทาง โอเคครับ just introduce Mister Hotsia Home. Thanks for watching.